เฮ้ย กูเจอเขาไม่มีแฟนว่ะ
เออ
หมา ว้าว
ไอ้
ก็คือ
มาก็เจ็บเลย เข้าใจเล่นเนาะแต่เขาเจ็บว่ะ
หมาเนี่ย คนไม่มีแฟนเนี่ย
ผีพายเริ่มตามข้าพเจ้านั้นเริ่มมาเลย
เจ้าจะต้องเจอกับอะไรมากมายในการเดินทางของเจ้า
ข้าเชื่อ
ใช่ไหม แล้วก็เทพที่แบบ เทพ ที่แบบเป็นเทพแบบหน้ามันไส้แบบเทพที่ชอบบินตามเจ้าแล้วก็ชอบแบบมาขว้างอะไรใส่เจ้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเทพีซาด
เทพปีศาจ
ฮะฮะ
แล้วเจ้า
โอ้ ข้าพเจ้าเกิดครอบครัวโนอีก่อย
เนี่ย
โอ้ยก้อย
อะไรเนี่ย
เจอโอ้ยก้อยแล้วอ๋อมาเล่นน้ำอยู่นี่เอง
ข้าเกลียดเจ้า
อาณาเขตข้าจะสูงเจ้า
ข้ากำลังฆ่าต่ำไป
เองก็ยังสู้อยู่เนาะไอ้น้ำแข็งอ่ะ
ใครวะ
นี่ตอนนี้สมาชิกใหม่เราเดินทางถึงไหนแล้ว
อย่าง ยังอยู่ที่เดิมอะ อยู่รอบเมืองหลักแหละ
นี่ ต้องเดินอยู่ข้างหลังอ่ะต้องไปไหนเราจะซื้อวะ เที่ยวเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าจัดการ
อยู่แถวเมืองหลักที่ใกล้ๆกับป่าซากุระแหละ
ไม่จริง ข้าพเจ้าเผลอไปฆ่าโนอีก่อย
เสียงไม้ก็สุดยอดเลย เสียงไม้นายก็มาเพื่อนทำไมเสียงไม้เรากระตุกวะ โอ้ยไม้ ข้าเกลียดเจ้า โอเค